เฮ้ยมันเปิดอะไรได้อีกอย่างวะความลับของมันเหรอ เปิดหลังคาว่ะทุกคนใช่ป่ะกดเปิด โอ้โหเปิดจากหลังมาหน้านะโอ้โหดูเครื่องดิ ปูนพร้อมก่อรูปหล่อพร้อมยัง สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับวัยรุ่นไฟเค็มนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการ เป็นวัยรุ่นไฟเค็มไม่ใช่ครับผมวันนี้ลุงก็จะมารีวิวรถที่เข้าใหม่แต่ละคันนะครับผมแล้วก็ รถที่เปิดประตูได้นะครับผมมีคันไหนบ้างนะครับผมมีน้องๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูครับผมการรีวิวรถแต่ละคันนะครับผมรถที่เข้าใหม่แล้วก็มาดูกันรถเปิดประตูนะครับผมว่าเปิดประตูได้คันไหนบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอารถไปลอง
Okay.
test วิ่งแล้วก็ดูภายในรีวิวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมใน FiveM นะครับผมเดี๋ยวลุงจะเข้าเกมไปเลย let's go ก่อนอื่นนะครับผมลุงจะมาดูรถก่อนนะครับผมว่า คันไหนนะครับผมที่มันสามารถเปิดประตูได้นะครับผมแล้วก็เข้าใหม่ด้วยนะครับผม
Okay.
ก็เป็นคันนี้นะครับผมคันนี้เลยนะเดี๋ยวเป็นคันแรกก่อนดีกว่านะครับผมก็คือคันนี้ครับผม
Nope.
Ek นะคันที่4นะครับผมคือเขาทำเอารถเก่ามาอยู่2คันนะครับผมที่สามารถเปิดประตูได้นะนั่นก็คือ Honda Civic Ek นะครับผม
Okay.
หนึ่งคันนะครับผมเป็นแบบโคตรสุดยอดนะเอาคันนี้นะครับผมมาทำเปิดประตูได้นะครับผมมีแบบเป็นรถคันแรกที่ให้ฟรีนะน้องๆหลายคนก็จะเล่นได้นะครับผม คันนี้เดี๋ยวลุงจะไปรีวิวดูนะครับผมว่าจะเปิด Ek เปิดประตูยังไงนะครับผมไปดูคันต่อไปนะครับผมคันที่6นะครับผม นั่นก็คือรุ่น ลูน่านะครับผมคือรุ่นนี้แปลกมากนะทุกคนนะทำไมเขาถึงทำเป็นเปิดประตูได้นะคือชื่อรุ่นแล้วเป็นรถคันเดียวที่มีรุ่นมียี่ห้อติดนะครับผมชื่อลาน่า
Okay.
อะไรเนี่ยลาน่าพอนน่าอะไรโพน่าสักอย่างนะครับผมอ่ะโอเคก็คันนี้นะครับผมคันที่6ก็ซื้อได้นะครับผมคันละ 5,000 บาทนะเดี๋ยวลุงจะไปรีวิวเปิดประตูให้ดู นะครับผมแล้วก็จะมีโปรเจกต์ด้วยคันนี้นะครับผมจะมีโปรเจกต์ด้วยเอาไปทำเป็นรถซิ่งแบบมันเป็นรถแม่บ้านใช่ไหมรถแม่บ้านจ่ายตลาดรถผู้หญิงอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปทำมีโปรเจกต์นะครับผมอ่ะไปดูคันต่อไปนะครับผมคันที่ 86 นะครับผมนั่นก็คือ Dodge Durango นะครับผมนั่นเป็นรถ SUV นะสัญชาติอเมริกันนะครับผม นี่เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับผมนี่ Dodge Durango นะก็เป็นแบบทรงคล้ายๆพวกคล้ายๆ Fortuner น่าจะเป็นแบบ อย่างประมาณนี้พวก Ford Everest อะไรอย่างนี้นะครับผม ไปดูคันต่อไปนะครับผมคันต่อไปนะครับผมคันที่130นะครับผมมันก็คือ Chevrolet Corvette C6 นะครับผมเป็นรถรุ่นคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นรถแบบ ยุค 90 เป็นซุปเปอร์คาร์ยุค 90 นะทุกคน Corvette C6 นะ คันนี้ก็เดี๋ยวไปคลิปที่แล้วก็ได้ชมไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูเต็มๆในคลิปนี้นะครับผมนี่นะครับผมไปดูคันต่อไปเลยครับผมคันต่อไปนะครับผมคันที่150นะครับผมนั่นก็คือ Mercedes-Benz เป็นซุปเปอร์คาร์ของ Benz นะครับผมก็คือ Mercedes-Benz CLK Super Sport GTR นะครับผม นั่นก็คือแบบรถรุ่นนี้นะครับผมน้ำหนักอยู่แค่ 1,400 เองนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะซื้อไปเลยนี่อย่างสวยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับผมอ่ะไปดูอีกคันสุดท้ายนะครับผม จะเป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากรุ่นนี้ Pagini นะครับผม Zonda R นะครับผมลุงก็จำชื่อผิด Paginizonda R นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับผมรถแต่ละคันนะครับผมคันนี้5,000นะ คันนี้5,000ทองนะครับผมโคตรแพงนะครับผมอ่ะ ไปลองตั้งแต่คันแรกเลยนะครับผมคันที่เป็น EK นะลุงจะลองไปเปิดประตูดูนะครับผมว่าการเปิดประตูของมันเนี่ยเปิดได้จริงไหมนะครับผมไม่ใช่ว่าจกตาน้องๆนะครับผม อ่ะไปดูครับผมว่ามันจะเปิดประตูได้หรือเปล่านะครับผมลุงก็แต่ละคันลุงก็จะแต่งเครื่องไว้แค่นี้พอนะครับผมเครื่องเดิมๆของเขานะครับผม ไปดูรีวิวนะครับผมว่าเปิดประตูยังไงนะครับผมไปเลย let's go เอาละครับเข้ามาในเกมนะครับผมกับ Civic Ek นะครับผมนี่เปิดประตูโชว์ไปหนึ่งทีนะครับผมกดลงรถนะครับผมนี่นะ แล้วก็มาดูการเปิดประตูนะครับผมก็นี่นะครับผม Civic Ek นะครับผมสามารถเปิดประตูได้กดที่รูปคนขึ้นรถนะรูปคนพวงมาลัยตรงกลางจอนะครับผมกดค้างไว้ มันก็จะทำการ
Okay.
เปิดประตูได้นะครับผมอย่างเฟี้ยวนะครับผมเป็นรถคันแรกนะ ที่เปิดประตูได้นะครับผมที่เข้ามาในแพทนี้นะครับผมแล้วก็เดินมาข้างคนนั่งนะคนซ้อนกดที่รูปคนนะครับผมค้างไว้เหมือนกันเปิดประตู ปึ๊บ ดูดิอย่างสวยแล้วแบบมันคือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากแบบคือมันโชว์ภายในได้ทุกคนเห็นไหมดูดิแล้วแบบเอาภายในมาโชว์แล้วภายในมันทำสวยอะทุกคนดูดิเกม Car Parking เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบคือมันสมจริงที่สุดแล้วแล้วก็การถ่ายทำเนี่ยมันลุงว่ามัน work ที่สุดแล้วไม่ว่าเกมอื่นเนี่ยถ่ายทำมันก็ยังไม่แบบ ไม่เป๊ะขนาดนี้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะเปิดประตูหลังได้ได้ไหมเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้วะลุงลืมไปว่า EK มันมีแค่2ประตูนี่วะ อ่ะโอเคไปดูคันต่อไปนะผมว่าจะเปิดประตูยังไงนะครับผม EK ก็ประมาณนี้อย่างสวยอย่างสุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับผม let's go เอาละครับมาดูคันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือรุ่นลูน่านะครับผมเป็นรถที่มีโลโก้อยู่คันเดียวในเกมนะครับผมลูน่าอะไรเนี่ยลูน่าอะไรเนี่ยไพโนไพโพสไพโพสนาอะไรสักอย่างนะครับผมกดลงรถโชว์ไปหนึ่งที นะครับผมอันนี้และเป็นรถรุ่นเดียวนะครับผมที่สามารถเปิดประตูได้เยอะกว่าเพื่อนนะ มาดูครับผมการเปิดประตูรถคันนี้นะครับผมกดค้างเหมือนเดิมเปิดประตูคนขับนี่แล้วก็เดินกันมาข้างหลังครับผมมันจะมีรูปคนนั่งเห็นไหม กดค้างครับผมเปิดนี่เปิดได้2ประตูคู่นะครับผมเป็นรถคันแรกที่สามารถแบบ น่าจะเป็นคันเดียวนะที่สามารถเปิดได้2ประตูคู่ใช่ไหมน่าจะจะมีไอ้ Dodge Durango อีกคันหนึ่งนะครับผมที่สามารถเปิดได้หลายประตู นะครับอันนี้เปิดไปเลยครับผม4ประตูโชว์แบบไปเลยโชว์แบบภายในนะครับผมแล้วก็คันนี้ลุงจะมีโปรเจกต์ด้วยนะครับผม คือลุงแปลกมากนะครับผมรถรุ่นนี้มันสามารถแบบมีโลโก้ได้ไง เป็นรถรุ่นเดียวที่มีโลโก้ได้นะน่าจะเป็นแบบรถที่แบบ เขาไม่ให้ไม่เสียลิขสิทธิ์หรือเขาจะอาจให้สิทธิ์นะ เจ้าของรถรุ่นนี้ครับให้สิทธิ์เกมนี้ฟรีๆนะครับผมอ่ะโอเคไปดูคันต่อไปนะครับผม let's go มาแล้วครับผมคันต่อไปนะครับผมก็คือ Dodge Durango นะครับผมเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นการรีวิวรถตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับผมนี่เปิดไฟหมากนะครับผมโชว์นะครับผมอย่างสวยนะหน้ากระจังอย่างดุ คันนี้ก็อาจจะมีโปรเจกต์เหมือนกันนะครับผมลุงจะไปทำเป็นรถซิ่งรถแข่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนี่เปิดไฟ ปิดตรงปิดแต่เช็คนะครับผมอ่ะมาลงประตูเลยนะครับผมปึ๊บนี่ดูการเปิดประตูโหแล้วแบบมุมมองแบบมันมีมุมมองนี่นะทุกคนถ้าเราใส่มุมมองที่หนึ่งนะเราใช้มุมมองที่หนึ่งนะทุกคนนะ ในการเปิดประตูนะมันแบบ มันฟินมากอะทุกคนดูนะนี่นะ ลุงอยู่ในมุมมองที่หนึ่งใช่ไหมแล้วกดลงประตูดูดิเมื่อมือเปิดประตูแล้วก็แบบลงปุ๊บ <laughs> อย่างสุดนะครับผมแล้วรถคันนี้นะครับผมมีการมาดูรีวิวนะครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างเปิด โอ้โหเปิดห้องเครื่องได้ด้วยนะทุกคนเปิดฝากระโปรงนะรู้สึกรถรุ่นใหม่จะเปิดฝากระโปรงได้ทุกคันนะ แล้วดูห้องเครื่องเลยทุกคนห้องเครื่องอย่างสวยอะทุกคนดูดิสุดนะครับผมอ่ะมาเปิดประตูเลยนะครับผมจะเปิดได้กี่บานนะครับค้างไปเลยนะครับผม รถคันนี้มีซันรูฟด้วยนะเปิดได้4ประตูแล้วทุกคนแล้วหูดูดิ อย่าบอกข้างหลังเปิดได้อะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าข้างหลังเปิดได้ตกใจ นึกว่าเปิดประตูหลังได้นะทุกคนนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม4ประตูแล้วก็สามารถเปิดไอ้นี่ได้นะฝากระโปรงได้นะครับผม ดูดิอย่างสุดอย่างสุดนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคันต่อไป นะครับผมคันนี้ก็ Durango นะครับผมใครอยากเล่นก็ลองไปดูได้นะครับผมน้ำหนักก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับผม ไปดูคันต่อไปนะครับผม let's go คันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Chevrolet Corvette C6 นะครับผมลงประตูโชว์1ทีนะครับผมนี่ดูท่าทางการเปิดประตูนะครับผมเห็นมือเห็นแขนด้วยนะ นี่นะครับผมอย่างสวยนะครับผมก็คลิปที่แล้วก็เห็นกันไปแล้วนะสามารถ เปิดกระโปรงได้นะครับผมนี่กดฝากระโปรงนะแล้วก็ทำการเปิดประตูกดค้างนะครับผม เอื้อมมือไปเปิดสิเพื่อนนี่ดูโอ้โหการเปิดประตูแบบมุมมองที่หนึ่งนะโคตรสุด นะครับผมดูภายในดูไฟนะครับผมไฟกลมโดนัทแล้วก็มาเปิดข้างนี้นะครับผมเอื้อมมือไปเปิดสิเพื่อนไหนมือวะไม่เห็นมือเลยนี่นะครับผมโชว์ภายในก็ว่ากันไป นะครับผมนี่ก็คือ Chevrolet Corvette C6 นะครับผมเป็นรถซุปเปอร์คาร์ยุค 90 อีกคันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวไป test เครื่องอะไรเงี้ยในครั้งหน้านะครับผมในแต่ละคันนะลุงก็จะ test เครื่องไปแต่ละคันแต่ละคันนะครับผมอ่ะโอเคครับผมไปดูคันต่อไปครับผม let's go คันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Benz CLK Super Sport GTR นะครับผมเป็นซุปเปอร์คาร์ของ Benz นะครับผมมาลอง test กันดูครับผมรีวิวนะโอ้โหเปิดไฟหมากนะครับผมนี่ดู แล้วแบบมาลองเสียงท่อนะครับผมเดี๋ยวลองใส่เกียร์ว่างดูได้ไหม เกียร์ P แล้วดูการยิงท่อนะครับผมการยิงมีการยิงไหม ต้องใส่เกียร์ว่างมากดเร่งนะครับผมกดปักคันเร่งดูสิไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะผมอ่ะมาดูภายในนะครับผมแล้วก็การเปิดประตูนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมารีวิวพวกความแรงของมันนะนี่ดูภายในนะผมสีขาวแบบอ่ะลงรถกันเลยนะครับผมปุ๊บเปิดประตู นี่ดูเอื้อมมือเปิดประตูนี่แล้วลงรถ <laughs> อย่างสุดนะครับผมอย่างสวยนะทุกคนเฮ้ยมันสามารถเปิดอะไรได้อีกอย่างหนึ่งวะทุกคนคำว่า Open เห็นไหม ทุกคนเห็นคำว่า Open ตรงพื้นไหม เนี่ย เฮ้ยมันเปิดอะไรได้อีกอย่างหนึ่งวะความลับของมันเหรอเปิดหลังคาว่ะทุกคนใช่ป่ะ เปิดดิ เฮ้ยอ๋อเปิดประตูหลังทุกคนโอ้โห เปิดห้องเครื่องหลัง <laughs> เปิดมาแบบเป็นกระบะเลยอะดูดิ มันจะมีคำว่า Open นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยคำว่า Open ไหมก็คือเปิดฝาท้ายนะครับผมเป็นรถรุ่นแรกนะที่สามารถเปิดฝาท้ายได้นะ นะครับผมเป็นอัพแพดนี้มา เป็นรุ่นแรกที่สามารถเปิดฝาท้ายได้นอกนั้นจะเปิดแต่ฝาหน้าได้อันนี้เปิดฝาหน้านะครับผม นี่นะครับผมโชว์ไปดิเครื่องยนต์แบบแน่นๆนะทุกคนนะคาร์บอนข้างใน นะครับผมอ่ะมาเปิดประตูนะดูนะครับผม เปิดทุกอย่างคันนี้ดูเปิดประตูหูอย่างสวย ประตูปีกนกด้วยนะทุกคนดูดิ โอ้โหอย่างสุดอะรถอะไรวะเนี่ย Transformer วะเนี่ยทำไมมันเปิดได้แบบขนาดนี้ แทบจะเป็น Transformer ไปแล้วอะ ยกนี้ดูแล้วภายในเป็นคาร์บอนนะ อย่างสวยทุกคนดูดิ ดูดิรถอะไรอยู่เนี่ย รถแห่ปะเนี่ยทำไมมันเปิดได้ขนาดนี้ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันคันต่อไปนะผมจะเป็นคันสุดท้ายแล้ว นะครับผมคันนี้ก็มาประมาณนี้อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูความแรงของมันในคลิปต่อไปนะลุงจะรีวิวรถแต่ละคันนะครับผมความแรงอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคไปดูคันต่อไปเลยครับผม let's go และแล้วคันสุดท้ายก็มานะครับผมครับพระเอกของเรานะครับผมก็คือ Pagini Zonda นะครับผม นี่ดูภายใน แค่นี้ก็สวยแล้วว่าทุกคนอ่ะเปิดไฟหมากดูนะครับผม นี่ไฟหมากของเขานะครับผมจะเป็นจุดเล็กๆข้างหน้านี้เป็นข้างหน้าเป็นไฟกลมนะท้ายก็เป็นกลมนะครับผมนี่ไฟหมากเห็นท่อเห็นเครื่องนะทุกคน อ่ะมาลงจากรถกันเลยดีกว่านะครับผมดูภายในนะครับผม ภายในก็จะมีนี่เกจวัด2เกจนะดูพวงมาลัยอย่างสวย นะครับผมเบาะข้างในเป็นสีแดงแดงดำนะทุกคนเนี่ย นะอ่ะลงรถเลยดีกว่ามา ปุ๊บปุ๊บนี่นะครับผม ดูภายนอกนะแล้วก็เหมือนเดิมนะผมรถรุ่นนี้จะมีคำว่า Open ตรงท้ายเหมือนเดิมก็สามารถเปิดท้ายได้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเรามาเปิดดูครับผมเปิดโปรงหน้าดูก่อนปุ๊บจะเปิดออกอย่างนี้นะทุกคนนะนี่เปิดขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าเป็น Benz ตัวเมื่อกี้จะเปิดขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับผมจะเปิดโชว์ ไปข้างหน้าอันนี้เปิดจากหลังไปหน้าอันนั้นจะเปิดจากหน้าไปหลังฮะแล้วก็มาเปิดท้ายนะผม เปิดดูเครื่องนะผมโชว์เดี๋ยวเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน ประตูจะเป็นปีกนกเปล่าปึ๊บอ๋อเป็นไม่ใช่ปีกนกนะเป็นประตูเปิดธรรมดานะครับผมถ้าเป็น Benz เมื่อกี้จะเป็นประตูปีกนกนะ อันนี้ก็เปิดฝั่งคนขับปุ๊บนี่ดูภายในอย่างสวยนะทุกคนนะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขานะครับผมก็คือเปิดท้ายกดเปิด โอ้โหเปิดจากหลังมาหน้านะโอ้โหดูเครื่องดิ โอ้โหยังสวยเครื่องแบบสีทองน้ำเงินขาว โอ้โหสุดเกินนะครับผม แต่ละคันนะ ดูนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมอ่ะ โอเคครับผมก็มาประมาณนี้ เดี๋ยวลุงมารีวิวรถแต่ละคันแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้านะครับผมมารีวิวรถแต่ละคันเจาะจงแต่ละคันคันนั้นไปเลยนะครับผมแล้วก็มา test ความเร็วทำ414นะครับผมว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับ Pagini ลืมชื่อ <laughs> Paginizonda นะครับผมเรียกยากเหลือเกินนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ กับวัยรุ่นไฟ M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  แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าครับผม bye bye สวัสดีครับยูฮู FiveM FiveM ปะเนี่ยแต่งตัว <laughs> นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับยูฮู bye bye หน่อย